ขับไปไหนไม่มีเก่าไม่มีแก่แน่นอนคันนี้นะฮะทรงสปอร์ตดีไซน์สวยงามกับ Altis 1.8 GR-Sport ผู้ชม ได้ไปชมปี 2021 แล้วดูล้อแม็กโอ้โห two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้ ไฟ Full LED มีไฟตัดหมอกแบบนี้ โอ้โห กระจังหน้า GR เดิมแท้ รถสภาพแรกเข้าผู้ชม เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าสภาพแรกเข้าของบริษัททอโต้เนี่ยดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยใครชอบใครสนใจอยู่ ตามไปดูต่อในคลิปเต็มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ใครที่หานะฮะรถดีไซน์ทรงสปอร์ตดูแล้วไม่เก่าเนี่ยนะครับ อยากขับอัลติสแต่ไม่อยากเหมือนแท็กซี่ เป็นคันไหนดี ผมแนะนำคันนี้เลย Toyota Altis 1.8 GR Sport นะครับผมชุดแต่ง GR เดิมจากโรงงานนะฮะราคาดีสุดๆคุณผู้ชมนะครับปี 2021 ปีใหม่ด้วยนะฮะแล้วคันนี้อัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับผมช่วงล่างบอกได้เลยว่าสุดยอดไปเลยคันนี้ดิสเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อนะครับรถสภาพแรกเข้าคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพเข้าใหม่เป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัว GR คันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาเลยรถมือเดียวนะครับเป็นรถบ้านนะมือเดียวออกป้ายแดงเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้รีวิวให้ดูนะฮะตอนนี้ผมมีสีขาวกับสีดำแล้วนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามา battle กันระหว่างสีขาวกับสีดำนะฮะแต่ใครชอบสีดำเนี่ยต้องไวนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าสีดำเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับผมอ่ะมาดูกันคุณผู้ชมคันนี้ไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะฮะรถปี 21 นะรถบ้านคุณผู้ชมเลขทะเบียน 719 ได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับคันนี้ราคา 629,000 จากป้ายแดงคุณผู้ชมนะฮะ800,000 900,000 กว่านะฮะประมาณนี้เลยประมาณ 900,000 นะครับเหลือเพียงแค่ 629,000 นะแล้วฟรีดาวน์จัดย่อยเต็มผ่อนเพียงเดือน 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมว่าชุดกระจังชุดอะไรพวกนี้นะครับเดิมไหมสีเดิมไหมผู้ชมสังเกตนะครับไฟเฟยเนี่ยติดครบปกติทุกจุดนะฮะไฟตัดหมอกตัว GR มีมาแล้วนะฮะด้านล่างแล้วก็มีสเกิร์ตนะครับที่เป็นชุดแต่ง GR จากโรงงานรอยต่อตัวสีพวกนี้นะครับแนบคมนะแล้วสีบางๆเดิมๆเลยอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้สปาอะไรเลยนะครับอันนี้คือเดิมมากนะฮะ แล้วตัวนี้นะครับ สวยมากฝาโปร่งสันเหลี่ยมมุมตัวรถต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มสีดำคุณผู้ชมนะครับเป็นสีดำเมทัลลิกนะประกายมุกแบบนี้เลยมุกจะเป็นมุกน้ำเงินนะจากโตโยต้าสีดำเป็นสีที่สวยนะคุณผู้ชมใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมนะครับผมมาดูคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะกระจังหน้าสวยใสไร้ตำหนิคุณผู้ชมนะฮะโลโก้โครเมียมสวยๆไฟตัดหมอกติดครบนะฮะ รอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันคุณผู้ชม เสียงบางๆนะฮะอันนี้ซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ แม็ก two-tone รอยปัดหน้าเงาคือแม็ก GR ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชมนี่คือแม็กเดิมยางดันลอปนะครับขนาด 225/45 R17 นะครับแล้วตัวนี้นะฮะยางปี 2024 ด้วยดิสเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อแล้วกระจายแรงเบรก EBD หรือว่าเสริมแรงเบรก BA เนี่ยมีครบเลยคุณผู้ชมโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่เดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะตัวนี้กระจกเดิมคุณผู้ชมปั๊มโตโยต้าแบบนี้มาดูกันแบบละเอียดแบบนี้เลยติดฟิล์มให้แล้วรอบคันกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะออปชั่นไม่ต้องพูดถึง GR จัดเต็มอยู่แล้วนะฮะ คิ้วขอบกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะฮะมือเปิดโครเมียมหมดและดูทรวดทรงองค์เอวของน้องเขาคุณผู้ชม นะฮะเนียนไหม นี่วิงวับเลยผมพยายามแพนให้ดูนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับเจ้าของดูแลดีมากแล้วคันนี้มี blind spot monitor มาให้นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตาด้านข้างตัวรถนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ และดูใหม่มากเบาะดูคุณผู้ชมพลาสติกยังไม่ได้เอาออกหมดเลยจะมีแค่อย่างเดียวเลยภายในที่เป็นตำหนินิดหน่อยนะฮะ คือพวงมาลัยลอกคืออาการประจำรุ่นของเขาเลยนะพวงมาลัยเนี่ยจะลอกนะครับหนังของพวงมาลัยจะลอก แล้วก็ตัวนี้นะฮะให้ดูโครงสร้างดีกว่าแต่โครงสร้างเนี่ยสวยเกรด A แน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะฮะ มีใบ warranty มีใบ certificate ครบเลยคุณผู้ชม ซอกนงซอกน็อตสวยๆแบบนี้นะครับผมและดู scuff plate ตรงพื้นนะฮะ โคโรล่านี่สวยๆแบบนี้อันนี้คือแท้เดิมคุณผู้ชมซอกน็อตเสาบีนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันเบอร์ 11 แผ่นเพจ label เดิมแท้โรงงานคุณผู้ชมผลิตเดือนมีนาปี 2021 แผ่นเพจนะครับด้านข้างจะเป็นเรืองแสงสีน้ำเงินแบบนี้อันนี้คือแผ่นเพจเดิมนะครับน็อตกลอนประตูนะฮะน็อตอะไรต่างๆนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดและเบาะภายในเบาะหนังดีไซน์ทรงสปอร์ตผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วชุดแต่ง GR มาเดิมก็หล่อแล้วนะครับตัวนี้แอร์หลังมีให้พร้อมนะผู้ชมนี่เป็นรถบ้านจริงๆนะครับเจ้าของใช้น้อยมากนะไมล์ 90,000 โลนะครับที่วางแขนพักศอกผู้ชมดูนี่ ปรับพับเก็บได้แล้วตัวเบาะรับรองคาร์ซีทคุณผู้ชมนะครับ พื้นผ้ายางมีครบนะครับผมนี่เป็นไง สวยๆแบบนี้แผงประตูนี่ไม่มีตำหนิคุณผู้ชม ที่วางแขนพักศอกบุหนังบุนุ่มมามีล็อกเด็กไว้ให้กันเด็กเปิดประตูนะครับผม โอ้โหครบเลยสันเหลี่ยมมุมตัวรถต้องบอกเลยว่า เนียบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแล้วผู้ชมดูนะรอยคีบ robot ก็ยังอยู่นะครับเป็นรอยหุ่นยนต์นะครับคีบตัวโครงสร้างของตัวรถคันนี้ไปจุ่มสีนะฮะ เขาจะใช้วิธีการใช้หุ่นยนต์เนี่ยจุ่มคีบตรงเนี้ยนะครับเขาจะทิ้งไว้สองข้างนะผู้ชม เอาไปจุ่มสีนะฮะไม่ใช่วิธีการพ่นนะจากโรงงานไปจุ่มสีนะครับก็จะทิ้งรอยคีบนี้ไว้สำหรับโตโยต้าจะมีทุกคันคุณผู้ชมเปิดดูด้วยนะฮะถ้าไม่เจอเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าทำสีมาแน่นอน นะ ดิสเบรกด้านหลังเป็น ABS หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ยางเหมือนกันหมดดันลอปปี 24 รอยต่อตัวรถด้านท้ายแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้คุณผู้ชม สีบางๆนะฮะแล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับเป็นลาย guiding เส้น LED แบบนี้นะฮะไฟทับทิมมีให้ครบเซ็นเซอร์กะระยะนะครับเมื่อถอยจอดมีมาให้ด้านหลัง Toyota Corolla Altis นะครับครบเลย GR ครบเลยนี่แผ่นเพจ GR เดิมนะฮะ ด้านหลังมีโครเมียมสวยๆนะครับสปอยเลอร์เล็กๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผม ดูคุณผู้ชมถาดรองพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะใหม่มากเป็นรถบ้านนะคุณผู้ชมโครงสร้างด้านในไม่ต้องพูดถึงนะฮะกริปแน่นอนนะฮะคันนี้ใครได้ไปคุ้มเลยคุณผู้ชมเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงยางลงยางอะไหล่ไม่เคยถอดเคยขันไม่เคยแกะแงะมาใช้คุณผู้ชมซีลนะครับซีลสีไข่ไก่เดิมแท้เลยด้านหลังนะฮะ ไม่มีรอยทำรอยตัดรอยเชื่อมแน่นอนคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยผ้าสักหลาดไม่มีขาดนะครับเอาติดเนี่ย เหมาะแก่การเดินทางไกลนะคุณผู้ชมเครื่อง 1.8 เนี่ย ใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะฮะอยากได้รถที่อัตราการเร่งดีประหยัดนะครับเครื่องทนไม่จุกจิกงอแงผมแนะนำเป็นอัลติสตัวนี้เลยนะครับ ครบจริงๆนะฮะไม่ว่าจะรูปทรงดีไซน์ก็ดูทรงสปอร์ตขึ้นมาเพราะว่าเป็นตัว GR แล้วนะครับและได้รถโครงสร้างเกรด A อีกผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมเนี่ยน็อตยึดฝาท้ายยังไม่เคยแกะเลยสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟท้ายไทยโคยโตะนะฮะสวยๆแบบนี้ นี่คุณผู้ชมรางน้ำสองข้างเหมือนกันหมดนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดน็อตยึดฝาท้ายเดิมๆนะครับทั้งสองฝั่งไฟเดิมไทยโคยโตะนะฮะ โอ้โหครบจริงๆ 629,000คุณผู้ชมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทถ้วนนะ 10,000 บาทถ้วนพี่ๆที่มีรายได้ 20,000 ขึ้นไปออกคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากได้รถกับผมนะครับโทรมาหาผมได้เลยผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็บริการส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับโอ้โหแน่นมากนะกระดูกงู ผู้ชมนี่รอยคีบ robot นะครับต้องอยู่แบบนี้นะมันไม่ใช่ตำหนิสีนะสีขาวเนี่ยนะครับมันเป็นรอยคีบ robot จากโรงงานนะครับ เนี่ยต้องมีนะฮะสปอร์ตเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ต้องมีแบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับถ้าไม่มีแบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่ารถทำสีมาแน่นอนนะครับ เนี่ยแผงว่าตรงแผงประตูใหม่หมดนะฮะฟิล์มพลาสติกยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นกันบ้างดีกว่าฝั่งคนขับผู้ชมมีอะไรกันบ้าง ให้ดูโครงสร้างก่อนเลยคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัว GR ตัวนี้นะฮะ เนี่ยฝั่งคนขับสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้คุณผู้ชม ดูรถดูให้ละเอียดคุณผู้ชมเสียตังค์ไปเป็นแสนแล้วนะฮะดูรถกับคนที่เชื่อถือได้ดีกว่านะครับผมเซลล์หนวดนะขายรถมา มากกว่า 200-300 คันแล้วนะครับผม มี warranty ให้แน่นอนนะครับผมไม่ดีนี่โทรหาผมติดต่อหาผมได้เลยลูกค้าไว้วางใจนะฮะมาออกรถกับผมซ้ำแล้วซ้ำอีกคุณผู้ชมนะฮะ ว่าบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับผมแล้วก็ดูตัวแผงประตูด้านในตรงนี้นะครับผมดีไซน์มือปงมือเปิดนะฮะดำแดงแบบนี้ตามสไตล์ GR เลยนะฮะกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ central lock ล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กแบบนี้นะครับ เบาะ คนขับเนี่ยจะปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมแล้วปีกเบาะไม่มีล้มเลยอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมนะ ใช้น้อยมากเจ้าของนะครับเนี่ยรางเลื่อนนะฮะไม่เป็นสนิมแน่นอน นะครับตัวนี้แป้นเบรกแป้นคันเร่งสวยๆ โอ้โหคุณผู้ชมเนียนกิ๊บ นะฮะ ดูได้เลยเปิดฝาโป้งนะครับผมตั้งระดับไฟนะฮะ นี่ปรับได้5ระดับนะครับสำหรับไฟหน้านะ เปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะพวงมาลัยก็จะเป็นอาการประจำรุ่นของเขาโรคประจำตัวเลย คือพวงมาลัยลอกนะครับหนังตรงนี้มันทำไม่ค่อยดีนะสำหรับอาร์ติสผมพูดจากใจเลย นะฮะชอบลอกนะครับแต่เดี๋ยวผมจัดการให้ดูแลให้ไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วคุณผู้ชม มีประกันมี warranty หลังการขายให้เพียบเลยนะครับแล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยนะฮะจะเป็นกุญแจแบบ Smart Entry Keyless นะครับ แต่ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะ นี่เลยคุณผู้ชมนะครับ ผมสตาร์ทแล้วนะฮะอันนี้คือเงียบมากๆคุณผู้ชมหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบเรืองแสงนะฮะหน้าจอ TFT สีตรงกลางนะครับแล้วกุญแจก็จะเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้ นะครับนี่ อ่ะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กัน ไมล์ 90,000 โลคุณผู้ชม 92,028 กิโลนี่ไมล์น้อยมาก น้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้มาตรวัดเรืองแสงสีน้ำเงินคุณผู้ชม คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมี paddle shift ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเกียร์เองใช้ paddle shift ก็ได้คุณผู้ชมนะครับตัวนี้มี cruise control ให้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับเมื่อเดินทางไกลนะสบายไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด7ใบนะครับปุ่มบวกปุ่มลบปุ่มวางสายรับสายโทรเข้าโทรออกสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลย จอกลาง touch screen คุณผู้ชม ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อ Smart Device Link นะครับเครื่องเสียง AM FM USB นะครับบลูทูธได้หมด แล้วตัวนี้มีกล้องถอยเดิมโรงงานไปให้คุณผู้ชมเส้นบอกระยะชัดเจนมาพร้อมกับเมนูที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับใช้ง่ายคุณผู้ชมนะครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูปิดประตูให้ดูนี่ เสียงเงียบกิ๊บนะครับ คอนโซลดีไซน์นะครับผมตกแต่งทรงสปอร์ตและแอร์เป็นระบบออโต้คุณผู้ชมนะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้แอร์ยังเย็นอยู่น้ำยา coolant ของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมดูแลให้ นะครับ มีเรื่องของ Wireless Charger ด้านล่างนะครับผมเห็นไหมชาร์จไร้สายยังใหม่อยู่เลยและคันนี้เข้าศูนย์ตามรอบตลอดคุณผู้ชม นี่มีประวัติศูนย์ให้ดูนะครับ จากโตโยต้านะ เข้ารอบต่อไป 99,000 โลนี่พี่ๆขับกันไปเลย 9,000 โลนะกว่าจะเข้าศูนย์อีกทีเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สวยๆเลยแล้วดูหัวพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะครับผมมีระบบการลื่นการถลายนะฮะโหมดสปอร์ตโหมด normal นะครับถ้าปรับโหมดสปอร์ตนะฮะหน้าจอจะเป็นสีแดงแบบนี้คุณผู้ชมไว้เร่งแซงนะฮะบอกได้เลยช่วยได้เยอะนะครับคอนโซลตรงกลางดีไซน์สวยงามแบบนี้เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold นะฮะ ที่วางแก้วนะครับที่วางแขนพักศอกนะฮะมีด้านในจะมี outlet charge นะครับแล้วก็ USB charge นะฮะชาร์จโทรศัพท์ได้ นะฮะ wireless charge ก็มีโอ้โหครบเลยคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมดูนะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับ Corolla Altis นะฮะนี่ ของ Corolla เลยเล่มดงเล่มดำอยู่ครบนะครับคันนี้เป็นรถบ้านคุณผู้ชม นะฮะนี่ เป็นไงออกมารถบ้านมือเดียวคุณผู้ชมใช้น้อยนะฮะใครสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 บาทและลำโพงด้านหน้า 4 ด้านหลัง 2 โอ้โหเครื่องเสียงดีสุดๆนะครับกระจกมีไฟแต่งหน้าแต่งตาให้คุณผู้ชม จกปรับแมนนวลแบบนี้สวยๆใช้งานได้ง่ายดูแลง่ายคุณผู้ชมเครื่องยนต์ไม่จุกจิกนะฮะเดินทางไกลต้องบอกได้เลยว่าสภาพโอเคเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันแรงแล้วก็ทนด้วยนะฮะเดี๋ยวหนังตรงเนี้ยเดี๋ยวผมหุ้มให้มันขัดใจมากเลยคุณผู้ชมนะครับแต่มันเป็นอาการประจำรุ่นอยู่แล้วมันต้องมีการเปลี่ยนอยู่แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมซื้อป้ายแดงมายังไงก็ต้องมีแน่นอนมันไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องสปานะคันนี้สวยกริบเลยนะครับ ไม่ต้องขัดไม่ต้องล้างคุณผู้ชมดูเครื่องนะฮะ 2ZR นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่างานดีสุดๆนะเครื่อง 1,600 เบนซินนะครับผมคันนี้คีบเครื่องนะครับผมฝาเครื่องไม่เคยถูกแกะถูกถอดนะฮะตัวน็อตโอสแปดนะครับเครื่อง 1,800 ขออภัยด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ สายวงสายพานทำงานปกตินะฮะพัดลมนะครับน้ำยาคูลแลนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมเช็คให้ถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้หมดคุณผู้ชม และตัวแบตเตอรี่นะฮะ ไฟเต็มนี่ เห็นไหมสีขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าไฟเต็มนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ กระปุกเบรก ABS อยู่ด้านในเนาะ นะฮะคอกงคอกองอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับคานปีกนกปั๊ม 1L 1R ครบเลยคุณผู้ชม ไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะฮะ เนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้เก็บงานให้คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวสปาขัดสีเคลือบให้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคอบโอโซนให้อีกรอบหนึ่งเบ้าโช้คคุณผู้ชมดูซีลเดิมนะ ฝาเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผม ควันไม่ไหล นะฮะนี่เครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับคันนี้โครงสร้างสวยมากนะครับน็อตยึดฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยขันนะฮะแผ่นกันความร้อนตรงๆแน่นๆตึงๆแบบนี้ซีลยางฝาโปร่งน็อตยึดรูระบายอากาศสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับ ฝาโปร่งเดิมต้องมีอะไรคุณผู้ชมนี่มีโลโก้โตโยต้าปั๊มมาแบบนี้เท่านั้นนะฮะอันนี้คือฝาเดิมไม่เคยทำสีนะฮะ ผู้ชมใครสนใจรีบเลยนะ เครื่องยนต์ 1,800 นะครับผม 44 คันนี้อัตราการเร่งดีแน่นอน เครื่องยนต์ใหม่ๆแบบนี้ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาผมเซลล์หนวดเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะฮะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ